สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะสิมาวางแนวทางหวยลาวให้ค่ะ มื้อนี้ค่ะ ลาว ลาว วิ่งรูดได้เลยนะคะ ลาวมื้อนี้ วิ่งรูดได้ มื้อนี้กะลาววันที่ 3 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 3 เดือน 2/66 ค่ะ กะที่วิ่งรูด 3 กับ 4 ค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 4 จับคู่ให้ที่ 38 39 34 35 30 8 ไอ้ 48 49 43 45 40 ค่ะ สามโตกะสิมี 043 039 ค่ะ ค่ะ มื้อนี้คงสิเข้าเนาะค่ะเนาะ หวยลาวมื้อนี้ น้อยก็ให้แล้วเด้อค่ะ น้อยก็มีแนวทางให้แล้วค่ะ มื้อนี้ก็ ตอนนี้ก็สิลาว ลาว มื้อแลงลาวออก 2 ทุ่มกว่าเนาะค่ะเนาะ ก็แคปหน้าจอเอาค่ะ แคปหน้าจอเอา อย่าลืมกดติดตามช่องเจ้เพียร พาเที่ยวได้เลยเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องใหม่นะคะ ช่องน้องใหม่ค่ะ ค่ะ หวยไทยกับเขาดิ้งวัดเบิ่งหันจับ ไอ้วิ่งรูดตัวเดียวบนล่าง 2 ค่ะ หวยไทย คอยติดตามเบิ่งเด้อค่ะ ช่องเจ้เพียร พาเที่ยว สิหาเด็ดๆมาให้ ที่เด็ดอีหลี มีที่เด็ดค่ะ ค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ